ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะฮะ วิธีการปรับเพิ่มระดับน้ำในแท้งหม้อน้ำด้วยตัวเองง่ายๆนะโอเคจากกรณีที่ ชักโครกนะฮะที่เราซื้อมาใหม่แล้วค่าจากโรงงานที่เขาเซตมาเนี่ยเขาเซตไว้เป็นแบบประหยัดน้ำนะทำให้ เวลาเราใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันฟลัชไม่เกลี้ยงนะเพราะว่าการใช้งานแต่ละครั้งก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอาจจะทำให้ระดับน้ำที่ตั้งมาจากค่าโรงงานเนี่ยเป็นแบบประหยัดน้ำทำให้ฝัดไม่เกลี้ยงฝัดไม่สะอาดนะคราวนี้นะฮะเราสามารถที่จะ ปรับเพิ่มระดับน้ำในแท้งหม้อน้ำเนี่ยด้วยตัวเราเองง่ายๆตามวิธีการที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะโอเคก่อนอื่นเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าโถชักโครกเนี่ยทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบบ ทุกดีไซน์อะไหล่หลักๆจะมีอยู่2ส่วนในแท้งหม้อน้ำอันนี้คือแท้งหม้อน้ำนะอะไหล่หลักจะมีอยู่2ส่วนคือส่วนที่1ชุดทางน้ำเข้า ส่วนที่2ชุดทางน้ำออก ชุดทางน้ำเข้าทำหน้าที่ในการเอาน้ำจากเมนประปา เข้ามาเก็บไว้ในแท้งอันนี้คือชุดทางน้ำเข้าชุดทางน้ำออกทำหน้าที่ในการเอาน้ำจากแท้งหม้อน้ำมาชำระล้างขอบโถนะมันก็จะมีความหน้าที่การทำงานมันก็จะแตกต่างกันออกไปคราวนี้เนี่ย ทุกวันนี้โถชักโครกเนี่ยอะไหล่ที่เขาให้มาจะเป็นแบบกระบอกลักษณะแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าแบบกระบอกแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยก็จะเป็นลูกลอยลูกโป่งเป็นก้านลูกโป่งลูกลอยอันนั้นเป็นรุ่นเก่าก็สามารถปรับเพิ่มได้เหมือนกันคราวนี้ผมจะพามาดูว่าวิธีการปรับด้วยตัวเองง่ายๆสมมุติถ้าเราจะเพิ่มระดับน้ำให้มันเยอะขึ้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องไป โฟกัสไปที่ชุดทางน้ำเข้าคือตัวนี้เห็นไหมมันจะมีตัวกระบอกลูกลอยอยู่นี่เห็นไหม จะเป็นทุ่นลูกลอยน้ำดันขึ้นมาเข้าไปในกระบอกนี้ดันลูกลอยขึ้นตัวก้านตรงนี้ก็จะไปอุดรูอากาศอุดรูอากาศเสร็จน้ำมันก็จะตัดนะฮะแต่คราวนี้ค่าที่เขาตั้งมามันค่อนข้างที่จะน้อยวิธีการ คือเราจะต้องเข้าไปที่ตัวน้ำเข้าตัวนี้แล้วก็ให้สังเกตนะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆกันสีมันอาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ว่ามันก็จะมีตัว ล็อกนะฮะสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราจะต้องทำการปลดล็อกไอตัวกระบอกลูกลอยตัวนี้ปลดล็อกให้มันฟรีตัวได้วิธีการคือหาไขควงยาวๆแบบนี้มาแล้วก็ให้สังเกตที่มันเป็นคลิปล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย คลิปล็อกตรงนี้ให้เราดันเพื่อปลดสลักนะวิธีการก็ แหย่เข้าไปแล้วก็เอามือดัน ดันให้มันดังแก๊ก อาจจะต้องใช้ไขควงยาวหน่อย ดันเดี๋ยวผมจะดันให้ดู นี่นะครับ พอเราปลดสลักล็อกตัวนี้ได้มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เห็นไหมตัวเนี้ยคราวนี้เนี่ยพอปลดสลักได้ปุ๊บสิ่งที่เราจะทำคือเราจะต้องดันตัวกระบอกลูกลอยตัวนี้ให้มันยกสูงขึ้นเพื่ออะไรเพื่อให้มันสูงหนีปริมาณน้ำที่มันจะดันเข้ามาก่อนที่มันจะไหลลงไปในกระบอกแล้วทำให้ลูกลอยตัด ก็คือวิธีการแล้วก็ดันมันขึ้นค่อยๆดันแค่เนี่ยมันเลื่อนขึ้นได้เห็นไหม เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นพอเราเลื่อนอันตัวนี้ขึ้นเสร็จปุ๊บไอ้แกนตัวเนี้ยมันก็จะยกขึ้นตามพอยกขึ้นตามเสร็จเนี่ยมันก็จะทำให้ไปอุดรูอากาศน้ำมันก็ไม่เข้าหลังจากที่เราเซตค่าไอ้ตัวนี้ได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วเราก็มาคลายตัวนี้แต่สิ่งสำคัญเวลาเราปรับเพิ่มคือเราจะต้องดูรู overflow หรือว่ารูน้ำล้นตัวนี้เพิ่มเติมนะเพราะว่าต้องให้ตัวระดับน้ำเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า overflow คือรูน้ำล้นตัวนี้ประมาณสักขีดนี้ก็ได้หรือว่าจะปิ่มๆก็ได้ถ้ามันคิดว่าน้ำมันน้อยพอต้องปรับความสูงน้ำให้มันสัมพันธ์กับ ความยาวของแกน overflow ตรงนี้นะโอเคพอเราปรับได้ระดับประมาณที่เหมาะสมเสร็จนะแก๊กนี้เสร็จเราก็ทำการล็อกตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ล็อกกดให้มันดังแก๊ก เนี่ยพอล็อกเสร็จมันก็จะขยับขึ้นลงไม่ได้แล้วเพราะว่ามันล็อกไว้แล้วคราวนี้เนี่ยพอเรายกสูงขึ้นแกนตัวนี้มันก็ยกตามเราก็ต้องทำการคลาย เพื่อให้เนี่ยมันหย่อนลงไปให้น้ำมันเข้าคลายก็คือหมุนให้มันหย่อนเนี่ยอาจจะหมุนตามเข็ม เห็นไหมมันก็จะหย่อนลง หมุนลงไปจนกว่าน้ำมันจะเข้าเนี่ยเห็นไหม พอเราหมุนไปเสร็จมันหย่อนปุ๊บน้ำมันก็เข้ามาในแท้ง เวลาคลายเราต้องคลายให้มันสัมพันธ์กันนะอย่าให้มันหลุด อย่าให้มันหลุดไอตัวกระบอกตัวนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะค้าง นะโอเคก็พอเราปรับเพิ่มปุ๊บเนี่ยเห็นไหมน้ำมันก็จะเยอะมากกว่าเดิมนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาปรับจะมากหรือน้อยก็ให้มันสัมพันธ์กับรู overflow ตรงนี้นะฮะ ก็แค่นี้ก็ง่ายๆวิธีการปรับเพิ่มระดับน้ำด้วยตัวเองง่ายๆก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูวิธีการตั้งค่า เวลาเปิดปิดลูกกบต้องการให้มันปิดช้าหรือต้องการให้มันปิดเร็วเราสามารถที่จะตั้งค่าจากตรงนี้ได้นะครับโอเคตั้งค่าเรียบร้อยก็ทดสอบการใช้งาน ก็เรียบร้อยเห็นไหมฮะก็โอเคใครเจอปัญหาน้ำในแท้งหม้อน้ำช้านำวิธีนี้ไปปรับใช้ได้นะซึ่ง ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทำเหมือนกันแตกต่างกันแค่สีกับหน้าตามันแค่นั้นนะครับโอเคสวยงามขอบคุณครับ